เรื่องนี้นะคะพาไปดูสถานการณ์โลกกันต่อคุณผู้ชม เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นในทำเนียบขาวค่ะ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังจะขึ้นโพเดียมไปแถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า จริงๆแล้วก็คือช่วงบ่ายของวันจันทร์นะคะตามเวลาสหรัฐอเมริกา และมันก็ตรงกับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ตามเวลาประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมจังหวัดเมื่อสักครู่นี้ขึ้นโพเดียมไปแล้ว แล้วจู่ๆมีเจ้าหน้าที่เหมือนมากระซิบแล้วให้ทรัมป์เนี่ยนะคะลงมาจากโพเดียมและเดินไปทางด้านหลัง เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ยิงกันนอกทำเนียบขาว
ใช่ครับ เป็นเหตุการณ์ที่มีเสียงปืนดังขึ้นเนี่ยนะฮะหลังจาก นั้นก็
Outside that press room, and he reported hearing two gunshots.
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจ นั้นไปควบคุมชายคนหนึ่งเขาบอกว่า ชายคนนี้เนี่ย
And then you're looking at pictures there that we believe is the
เป็นผู้ต้องสงสัย
ค่ะ
ว่ามี อาวุธปืน
suspect uh, on the ground after he was apprehended.
นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็เลย
The president said that it is believed that
ต้องใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงเข้าใส่ก่อน เพื่อ
อืม
suspect was armed.
ระงับเหตุ นะฮะ ซึ่งห่างจากทำเนียบขาวไปเพียงเล็ก
When asked what with, the president said he did not know and that they were waiting for a full briefing from the Secret Service.
น้อยเท่านั้น ก็ชายคน นี้ได้ รับบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าต้องไปตรวจสอบต่อเนี่ยนะฮะ
Uh, that suspect
ว่าชายคนดัง
was, as we understand it, was not had not
กล่าวนั้นเนี่ย มีภาวะทางจิตด้วย
ใช่
reached the White House
หรือไม่
ค่ะ
grounds, but
มีเหตุ
นะฮะ
was nearby,
จูงใจอะไรเดี๋ยวต้องไปสืบสวนกันต่อนะคะ
uh, and they have.